สวัสดีค่ะ สาวน้อยคนใหม่ของโครงการ Face Off นะคะ วันนี้เธอพร้อมแล้วค่ะที่จะมาช่วยเหลือสังคมไม่ให้ผู้หญิงตกเป็นเหยื่อศัลยกรรมความงามอีกต่อไป และที่สำคัญนะคะ เธออายุตั้ง 60 เธอดูเหี่ยวเหี่ยวเลยค่ะ แล้วเธอก็บินมาไกลๆจากอเมริกาเลยนะคะ หอบความแก่มาหาด็อกเตอร์เนี่ย เห็นแล้วก็ปวดเฮดมากเลย 17 วันเธอต้องกลับบ้านค่ะ และวันนี้เธอยังไม่ perfect หรอก แต่ว่าเราอะมาช่วยให้สังคมไม่ถูกหลอกใช่ไหมคะ หน้ามันจะบวมยังไง มันจะไม่เข้าที่ยังไง เราก็ต้องโชว์ค่ะ แค่ 17 วันเท่านั้นเองจริงไหมคะพี่ชยาคะที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยทำไมปล่อยให้ตัวเองเหี่ยวขนาดนี้คะ เขาขอโท
ตามอายุไขค่ะ
ษ ก็60 แล้วอะเนาะด็อกเตอร์จะอะไรกันนักกันหนากับพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามอายุขัยใช่แล้ว แต่บางคนเขาก็ไม่เหี่ยวก็มีนะ <laughs> ความเหี่ยวของคนไทยจะหมดไป คนขี้เหร่ในเมืองไทยจะหมดไป เพราะ Face Off ค่ะ จริงไหมคะ
จริงค่ะ
ภูมิใจแค่ไหนที่ตัดสินใจถูกในครั้งนี้
ตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะ
ถือว่าตัวเองมีบุญไหม
นี่ค่ะ
และครั้งนี้มาสร้างบุญใหญ่กับด็อกเตอร์อีก มาช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของหมอที่ไม่มีความรู้ ภูมิใจมากไหม
ค่ะ
อิ่มบุญที่สุด
พูดยากนะเพราะตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์แต่ก็ไม่สมควรที่จะทำแบบนี้กับคนส่วนมากนะคะคือ คนถ้าหมอเขามีจรรยาบรรณที่ดีเขาไม่ทำแบบนี้กันค่ะไม่หลอกลวง
วันนี้คนเหล่านั้นจะต้องหมดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเรามาให้ความรู้
ค่ะ
กับประชาชนคนไทยทั่วโลกเลยค่ะ
ค่ะ
ขอให้บุญหนุนนำนะคะคุณพี
ขอ่บคุณค่ะ
เราทำอะไรให้คุณพี่ชยาดูเด็กลงใช่ไหม ทุกคนอยากรู้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงหน้า 3 ส่วน ส่วนที่ 1 นะคะ หางคิ้วหางตาต้องยกขึ้น ริ้วรอยตีนกาต้องหายไป ร่องแก้มต้องหายได้จริงค่ะนะคะ เหนียงเก็บโกยเรียบร้อย แล้วก็คุณพี่เขาเคยมีสร้อยคาดคอตลอดเวลา
หนัก5 บาท
สร้อยทอง หนัก5 บาทคาดคอนะคะ วันนี้สร้อยคุณพี่หล่นหายไปแล้วพี่ไม่เสียดายหรอ
ขายไปแล้วค่ะ
มันเป็นแสนเลยนะ5 บาทเนี่ย ขายไปแล้วนะคะ เอาเงินมาทำหน้าค่ะ คอตึงเป๊ะ ภูมิใจไหม
ค่ะ
ได้ข่าวว่าออกกำลังกายตลอดไม่ใช่เหรอ10 กว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ออกกำลังกายแต่ก็ยังเหี่ยวอ่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครที่กำลังแบบฟิตหุ่นมากเลยนะคะ แต่ว่าความเหี่ยวยังอยู่ก็มาทำแบบนี้ดีกว่าค่ะ บอกลาสร้อยคอทองคำ5 บาท
ลาสร้อยคอทองคำ5 บาทนะคะ
เขาไม่เสียดายเลยค่ะ
ไม่เสียดายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คอเป็นร่อง หน้าเหี่ยวตีนกาห้อยค่ะ
ขอบคุณดร.เซปิงค่ะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ